ถ้าต้องการให้ผู้คนมองเห็นการใช้เงินซื้อ paid media ซื้อ media โฆษณาเนี่ยอย่างเดียว ไม่ได้แล้วนะครับ ผมบอล จิตติพงศ์ เลิศประดิษฐ์นะฮะ เป็นผู้ก่อตั้งกลุ่ม Marketing Tech Thailand นะฮะ และเป็นผู้เขียนหนังสือ Marketing Technology Trend 2021 นะครับ อยู่ฝ่าย Digital Marketing บริษัท Plus Property จำกัดนะครับ คำว่า SEO นะครับ ย่อมาจากคำว่า Search Engine Optimization นะฮะ โดยหลักๆ แนวคิดก็คือปรับปรุงเว็บไซต์ของเราเนี่ยเพื่อให้คนสามารถที่จะค้นหาผ่าน Google แล้วเจอเว็บไซต์ของเราเนี่ยอันดับต้นๆ เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้เขาเห็นแบรนด์หรือเห็น Product ของเรานะครับ สำหรับแบรนด์หรือว่า Product นะฮะที่ต้องให้ความสำคัญกับ SEO นะครับ หลักๆนะครับ ลูกค้าก่อนที่เขาจะซื้อสินค้าหรือบริการของเราเนี่ยเขาต้องมีการค้นหาข้อมูล นะครับใน Google หรือในอะไรก็ตาม Product ของเราเนี่ยมีความสำคัญมากๆในการทำ SEO นะครับ หนึ่งก็คือเรื่องของเว็บไซต์ Health Check หรือว่าคุณภาพเว็บไซต์ของคุณนะครับ 2 ก็คือเรื่องของ On Page Optimization On Page คือคุณภาพของคอนเทนต์หรือเนื้อหาที่อยู่บนหน้าเว็บไซต์ ข้อ 3 Off Page Off Page คืออะไร Off Page คือ Signal หรือว่าสัญญาณที่เราได้ว่าเว็บไซต์เราเนี่ยมีคุณภาพแค่ไหน โดยสัญญาณเนี่ยดูได้จากเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยลิงก์กลับมาหาเรามากน้อยแค่ไหน และเว็บไซต์เรานั้นน่ะที่ลิงก์กลับมาหาเราเนี่ยมีคุณภาพมากน้อยขนาดไหนนะครับ เรื่องที่4นะครับ เรื่องที่สำคัญเหมือนกันก็คือเรื่องของการวัดผล การใช้ Data ต่างๆ มาวัดผลว่า สิ่งที่เราทำ Optimization ไปเนี่ย มันมีคุณภาพมากน้อยขนาดไหนนะฮะ และอีกเรื่องที่สำคัญนะฮะก็คือ factor ที่เกิดจาก Google เองนะครับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัลกอริทึมอัลกอริทึมก็คือ ระบบสมองของ Google เนี่ยที่เขาจะเลือกเว็บไซต์หรือเลือกอะไรขึ้นมาแสดงนะครับ และหน้า Search หรือว่า Search Engine Result Page เนี่ยเขาจะมีวิธีการดึง นะฮะคอนเทนต์เว็บไซต์ Wikipedia Google My Business ดึงรูปภาพดึงวิดีโอเนี่ยขึ้นไปแสดงผลประกอบกันหลากหลายรูปแบบนะครับทำให้การทำการตลาด Search Marketing หรือว่า Search Engine Optimization หรือ SEO เนี่ยมีความ challenge มีความยาก มีความท้าทายสำหรับนักการตลาดในปัจจุบันนะครับ อัลกอริทึมเนี่ยเขาจะเปลี่ยนอยู่ตลอดแทบจะทุกปีแหละ บางครั้งการที่เขาปรับเปลี่ยนเนี่ยเขามีการประกาศมีการแจ้งว่าเปลี่ยนอะไร แต่มันก็มีหลายครั้งที่เขาเปลี่ยนระดับ minor เล็กๆนะครับ ถ้าการปรับเปลี่ยนพวกนี้บางครั้งเขาไม่ได้ประกาศหรือไม่ได้แจ้งให้เราทราบนะครับ เป็นหน้าที่ของเราในฐานะนักการตลาดที่ทำ SEO เนี่ยต้องติดตามต้อง optimization การทำ SEO อยู่ตลอดครับ สำหรับปัจจุบันเนี่ย การทำ SEO เนี่ยไม่ได้โฟกัสที่เว็บไซต์อย่างเดียวนะครับ เราต้องดูองค์ประกอบทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google My Business Google Map ผลลัพธ์การค้นหาโดยรูป ผลลัพธ์การค้นหาโดยวิดีโอ SEO อยู่ในทุกๆที่เลยนะครับ สินค้าที่คนต้องพิจารณาเปรียบเทียบ เช่นซื้ออาหารเสริม ซื้อครีมบำรุงผิว คนต้องเปรียบเทียบกันว่าครีมยี่ห้อนี้ 1 2 3 ยี่ห้อไหนใช้ดี ยี่ห้อไหนมีจุดเด่นจุดด้อย อย่างเงี้ยคนก็ต้อง search เปรียบเทียบนะครับ จริงๆแล้ว เยอะแยะมากมายฮะหรือแม้แต่ธุรกิจที่เป็น B2B หรือว่า Business to Business เนี่ยที่เรามีการเสนอขายสินค้า ระหว่างธุรกิจธุรกิจด้วยกันเนี่ยต้องอาศัยการ convince หรือว่าโน้มน้าวลูกค้าเนี่ย ให้เชื่อมั่นในตัวสินค้าและบริการเราค่อนข้างใช้เวลานะครับ และตัวลูกค้าเองเนี่ย เมื่อเขาได้รับการ เสนอขายสินค้าจากเราเนี่ยเขามักจะ considerate หรือว่าพิจารณาโดยการไปค้นหาข้อมูลจากที่ต่างๆนะครับ SEO ก็มีความสำคัญสำหรับการทำ B2B เช่นกันนะครับ มีตั้งแต่ระดับเจ้าของกิจการก็ได้เลยนะครับ ผู้บริหารสายงานการตลาด การทำคนทำ content marketing คนทำ marketing strategy หรือว่ากลยุทธ์ต่างๆนะครับ ต้องเข้าใจนะครับตั้งแต่basic แล้วเข้าใจวิธีการ optimization อย่างละเอียด และเข้าใจวิธีการใช้ Data การใช้ MarTech มา optimization SEO นะครับ เช่นในช่วงล็อกดาวน์ที่ผ่านมาเนี่ยผู้คนเก็บตัวอยู่ที่บ้าน สถิติการใช้ Google Search เนี่ยสูงขึ้น กว่าช่วงเวลาปกติครับเป็นเท่าตัวเลยนะครับ หมายความว่าสินค้าและบริการของคุณเนี่ยถ้าต้องการให้ผู้คนมองเห็นนะครับ การใช้เงินซื้อ paid media ซื้อ media โฆษณาเนี่ยอย่างเดียว ไม่ได้แล้วนะครับ คุณต้องเข้าถึงเขาแบบออร์แกนิก ให้เขาเข้ามาเห็นสินค้าและบริการคุณแบบธรรมชาติ มันจะดูน่าเชื่อถือน่าเชื่อมั่น และช่วยให้เกิดการปิดการขายได้ง่ายขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับหลักสูตร SEO Content Marketing ของ Step Academy นะฮะ เนื้อหาเราจะเข้มข้นมากนะฮะตั้งแต่การปูพื้นฐานเรื่องการทำ Search Marketing ทั้งแบบ Paid Search แล้วก็แบบ Organic Search นะครับ แล้วก็มีการเข้าใจเรื่องของการทำงานของ Google Bot นะครับ เข้าใจว่าเราจะ Research แผนการทำคอนเทนต์เราอย่างไรนะครับ ทุกคน จะได้รู้ว่าการทำ SEO หรือการทำ Content Marketing เนี่ย การใช้ Marketing Technology มาช่วย การใช้ Data Driven มาช่วยนะครับ ปรับปรุงคุณภาพการทำคอนเทนต์เนี่ยได้อย่างไรนะครับ สำหรับหลักสูตรนี้นะฮะ เหมาะกับคนที่ทำงานในสายการตลาดทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียนะครับคนทำคอนเทนต์คนทำครีเอทีฟคนทำ Marketing Strategy หรือทำกลยุทธ์นะครับสามารถมาเรียนได้หมดนะฮะแล้วสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานก็ไม่ต้องกังวลนะฮะ เรามีวิดีโอ Pre-learning ให้ไปดูก่อนวันเรียนสดจริงๆ ไปปรับพื้นฐานนะครับใน Pre-learning ก็คุ้มค่าและเล่าถึงวิธีการทำเว็บไซต์อะไรต่างๆมากมายเรียกว่ามาเรียนสดเนี่ยมาเรียนต่อได้เลยไม่ต้องห่วงนะครับ ผมรับรองได้เลยว่าผู้ที่ได้เรียนหลักสูตร SEO Content Marketing ของ STEPS Academy นะฮะจะมีความเข้าใจด้านการทำ Search Marketing ทุกรูปแบบ และคุณจะเป็นผู้นำด้านการตลาด ในอนาคตอย่างแน่นอนครับ